ตอนที่ 19 ความขัดแย้ง
คำพูดนั้นไม่อาจออกจากหัวได้เลย
เออ ยินดีต้อนรับกลับ ดอกไม้ไฟเป็นไงบ้าง สนุกหรือเปล่า ฮิโรโตะ เป็นอะไรงั้นเหรอ
เปล่า จิกะ เธอไปอาบน้ำก่อนเถอะ
เอ๊ะ มีอะไรกันงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น
เปล่าค่ะ คงแค่เหนื่อยละมั้ง งั้นหนูขออาบน้ำก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับนะจ๊ะ
ขอบคุณเรื่องชุดยูกาตะด้วยนะคะ ฉันซื้อของมาฝากด้วยค่ะ
ว้าวไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
นอนไม่หลับเลยฮะ เวลาป่านนี้แล้วงั้นเหรอ คุณมิยาโกะกับโทโกะจังนอนหลับกันหรือยังนะ เฮ้ย ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกันนะ กลับมาบ้านหลังจากไม่ได้กลับมานาน คุณแม่ที่มีความสุขที่ได้เจอกับจิกะและมินาโตะคุง รวมถึงคุณมิยาโกะกับโทโกะจังด้วย ทั้งๆที่คิดว่าจะเป็นหน้าร้อนที่สนุกแบบนั้นแท้ๆ
รู้หรือเปล่าว่าความรู้สึกของหนูเป็นยังไง คนที่ไม่มีลูกอย่างพี่ ไม่มีวันเข้าใจได้หรอก
ถึงเราจะตกใจก็เถอะ ไม่ใช่แค่คำพูดนั้นเท่านั้น ลึกๆแล้ว ความรู้สึกของเราเองก็อยากจะมีลูกเป็นของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เคยคิดอยู่ชั่ววูบว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันดีแล้วอย่างนั้นเหรอ แย่ที่สุดแบบนี้มองหน้าคุณมิยาโกะกับโทโกะจังไม่ติดแน่ แล้วตรงไหนที่เราทำพลาดไปล่ะ ตลอดเวลาเราพยายามเป็นลูกคนโตที่ดีและเป็นพี่ชายที่ดีมาตลอด ไม่ว่าจิกะจะขออะไรเราก็จะหาให้เธอ พยายามเรียนอย่างหนักเพื่อตอบรับความคาดหวังของแม่ แต่ถึงอย่างนั้น
ก็อุตส่าห์คิดว่าหาคู่ครองมาแต่งงานได้แล้วแท้ๆไม่คิดเลยว่าจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
หนูว่าแล้วพี่น่ะอย่าเลยดีกว่า หาคนอื่นที่ดูปกติไม่ดีกว่าเหรอคะ อย่างรุ่นน้องที่บริษัทอะไรเงี้ย
แค่เลือกคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตยังไม่คิดจะยอมรับกันเลย ขนาดจะขอแต่งงานก็ยังไม่ยอมรับเลยด้วยซ้ำเฮ้ยโถ่ยเฮ้ยอย่าร้องนะอย่าร้องนะแกก็เป็นลูกผู้ชายนะเว้ย เฮ้ ฮะ ใครนะ แม่เหรอ หรือว่าจิกะ ไม่ว่าใครตอนนี้เราก็ไม่อยากคุยด้วยทั้งนั้น ขอโทษทีนะครับ ตอนนี้น่ะ
ฉันขอเข้าไปได้หรือเปล่าคะ ฉันขอเข้าไปได้หรือเปล่าคะ
ตอนที่ 20 ยั่วยวน
เหตุผลที่มาที่ห้องนั้นก็คือ
คุณมิยาโกะ
ขอโทษด้วยนะคะ ฉันทำคุณตื่นหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ
พอดีฉันนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ฉันขอนอนด้วยคนได้หรือเปล่าคะ
ตกใจหมดเลยฮะ ที่คุณมิยาโกะมาหาในเวลาแบบนี้ เตียงอาจจะแคบไปหน่อย ถ้าไม่ว่าอะไรแหละนะครับ
ดอกไม้ไฟวันนี้สวยมากเลยนะคะ
ครับ คิดว่าคงจะกังวลเรื่องก่อนหน้านี้แน่ๆเลย ขอโทษด้วยนะครับ คุณมิยาโกะ ที่ผมต้องทำให้คุณมีความรู้สึกแย่ๆ เป็นความผิดของผมเองที่พามาที่นี่
อย่าโทษตัวเองไปเลยค่ะ ที่จริงแล้วฉันเองก็เข้าอกเข้าใจคุณดีนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณฮิโรโตะน่ะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณแม่และคุณน้องสาวมาโดยตลอดนี่คะ ตลอดที่ผ่านมาพยายามอดทน อดกลั้น กับสิ่งที่อยากทำมาโดยตลอด คุณจะซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อยก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ อยากมีสินะคะ ลูกที่เป็นของคุณเองน่ะ
คุณมิยา เดี๋ยวก่อนครับ คุณมิยาโกะ ทุกคนยังอยู่ที่นี่อยู่เลยนะครับ ผมไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ด้วย ถ้าเกิด คุณมิยาโกะ เดี๋ยวก่อนสิครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรให้หนักหัวแล้วนะคะ
ทั้งแม่ ทั้งจิกะ ไม่ว่าใครจะยังไงก็ช่าง
ห้องน้ำ หือ ห้องของพี่ ก็เล่นพูดแสลงแทงใจดำขนาดนั้น คงยังโกรธเรื่องเมื่อตอนนั้นอยู่แน่ๆ ดันพูดไม่ดีใส่ทั้งพี่ ทั้งคุณมิยาโกะซะได้เรา ถ้าเป็นตอนนี้ล่ะก็อาจจะยังคุยกันได้อยู่ ต้องไปรีบขอโทษโดยด่วนเลย
คุณมิยาโกะ
คุณคะ ไม่อยากเดินผ่านห้องพี่เลย หืม เอ๊ะ หืม ทำอะไรอยู่นะ เชื่อ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยละ
คุณมิยาโกะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย